นั่นหมายถึงเราจะเห็นโปรโมชั่นอะไรที่ออกมาแข่งขันกับธนาคารอื่นๆบ้างคะ
เราก็ทำไปแล้วตลอดเวลานะครับอย่างเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยตอนเราระดมเงินฝากเราคิดว่าดอกเบี้ยเงินฝากที่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์เนี่ยเราก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับล่าสุดซึ่งเพิ่งปิดไปแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากลูกค้าที่คือเงินฝากห้าเดือน
ค่ะ
ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านั้นก็เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคม
ค่ะ
นะครับ
ก็อาจจะต้องแข่งขันในเรื่องดอกเบี้ยกันต่อไปเรื่องอื่นๆอย่างเช่นบัตรเครดิตหรือว่ากลยุทธ์อื่นๆนะคะจะมีโครงการอะไรออกมาบ้างไหมคะ
เราก็มีหลายอย่างนะครับจริงๆในช่วงเดือนตั้งแต่สิงหาคมมาเนี่ยเราไปเป็นผู้สนับสนุนหลักรายการ
ค่ะ
Walking with Dinosaur นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นธุรกิจนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการคืนประโยชน์กับสังคมเพราะว่าไอ้
ค่ะ
Walking with Dinosaur เนี่ยเราคิดว่ามันมันจะจุดประกายความคิดของเด็กๆของเราให้ไปคิดค้นสร้างนวัตกรรมขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เราเราอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับมีโอกาสในการใช้เวลากับครอบครัว
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากจะได้มุมมองของคุณสมเจตสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันในปัจจุบันของธนาคารพาณิชย์ไทยค่ะมองยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะแข่งขันเรื่องบริการ นะครับเรื่องบริการ
ค่ะ มีค่าธรรมเนียมค่าอะไรที่
ค่าธรรมเนียมความสะดวกในการใช้บริการนะครับผมว่าแต่ละแห่งก็ก็จะพัฒนานะครับไปซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับกับ
ค่ะ
ประชาชนผู้ใช้บริการนะครับเพราะว่าก็จะรับบริการที่ดีในราคาที่เหมาะสมสำหรับทางธนชาติเนี่ยเราก็คงจะเน้นเรื่องการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์การเงินนะครับแล้วก็คนของเราเนี่ยก็จะให้บริการใกล้ชิดมากๆนะครับด้วยความจริงใจนะครับด้วยวัฒนธรรมไทยกับลูกค้าของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ช่วงนี้นักลงทุนต่างชาตินะคะหรือว่าของไทยเนี่ยเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มสถาบันการเงินกันค่อนข้างเยอะนะคะคุณสมเจตมองว่าการเจริญเติบโตในเรื่องของรายได้นะคะของธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับต่างประเทศหรือนักลงทุนไทยที่เข้ามาลงทุนในตลาดทรัพย์มากเนี่ย จริงๆมันมันมีพื้นฐานมาจากการเห็นตัวเลขการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
นะครับถึงยิ่งเนี่ยการฟื้นตัวเนี่ยมันมาจากการผลักดันจากสองสาขาหลักอันแรกก็คือการบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากราคาพืชผล
อืม
นะครับทางเกษตรที่ดีมาต่อเนื่องอันที่สองก็มาจากการฟื้นตัวของการลงทุนภาคเอกชน
ค่ะ
นะครับซึ่งหยุดชะลอกันมาเป็นเวลานานสองอันเนี้ยมันเป็นตัวผลักดันเพราะฉะนั้นในสายตานักลงทุนก็ดูว่าหากเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างนี้ไปอีกกลุ่มไหนที่จะได้ประโยชน์
อื
นะครับจากการทำธุรกิจแน่นอนธนาคารพาณิชย์ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งทำธุรกิจหลากหลายกับทั้งลูกค้าบุคคลกับลูกค้าที่เป็นนิติบุคคลลูกค้าธุรกิจ
ม ค่ะ อืม
นะครับถ้าหากว่าเศรษฐกิจฟื้นตัว นะครับก็จะมีการลงทุนมากขึ้นก็จะมีการขอสินเชื่อมากขึ้นมีการลงทุนมากขึ้นอันนั้นก็จะทำให้ปริมาณธุรกิจของธนาคารพาณิชย์เนี่ย
ก็คือผลประกอบการต้องดีขึ้นไปเองนะคะค่ะวันนี้ก็คงต้องขอบพระคุณคุณสมเจตมากนะคะ
ผลบอกก็จะดีขึ้น ดีขึ้นไปเอง นะครับ ครับ
ในส่วนของการให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
แบงก์แต่ละแบงก์ก็มีแนวทางของตัวเองไม่เหมือนกัน
เป็นไงน้องจอยเห็นคนเก่งเวลาเขาพูดไหมเห็นไหมเขาเชื่อมั่นตัวเองสูงมากนะเออ
ค่ะแล้วก็ได้วางนโยบาย อย่างเช่นไม่สนับสนุนส่งเสริมให้คนใช้เงินโดยไม่เกิดประโยชน์
อืม นั่นน่ะสิ
ก็จะไม่ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ไปเชียร์คนใช้เงินโดยไม่เกิดประโยชน์ แต่ว่าจะมีพวกที่ช่วยเหลือประชาชน อย่างเช่นลดแลกเงินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมอันนี้เห็นด้วยนะอ่าเป็นแนวคิดที่เอ่อช่วยพัฒนาอ่าครับอืม
ค่ะ แต่อย่างรวดเร็ว ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของการตลาด
อืม
ซึ่งล่าสุดนะคะ เพิ่งมีข้อมูลมาว่า Twitter ซึ่งเดิมนั้น
ว่า อืม
ตามติดไล่หายใจรดต้นคอกับทาง Facebook นะคะ
Facebook เข้าไปไกลแล้วเนี่ยตอนนี้สมาชิกตั้งห้าร้อยกว่าล้านคน
ตอนนี้ปรากฏ Twitter เนี่ยอัตราการเพิ่มของสมาชิกเทียบชั้นเท่า
อืม อืม
Facebook เรียบร้อยแล้วในทุกเดือน
เหรอ โอ
นะคะ
้
ก็เราไปดูรายละเอียดกันในช่วง Mart in Trend ค่ะ
อืม อืม ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องคุยกันในเรื่องของ Twitter นะคะ ตอนแรกเดนก็เอ๊ะงงๆ มีอยู่วันหนึ่ง คุณวูดดี้ก็มาคุยนั้นนะบอกอ่ะเดี๋ยวขอ Twitter หน่อย เราก็เอ๊ะมีแต่คนพูดคำว่า Twitter Twitter มันคืออะไร Twitter นี่เป็นอะไรที่รวดเร็วมากนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นทวิตกันได้เลย แล้วก็คืออย่างน้อยตอนแรกเนี่ยเราต้องใส่โปรแกรมเข้าไปก่อนนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยอย่างนั้นเองเนี่ยก็เริ่มลองเล่นก็สนุกดีก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยบางทีเซ็งๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรช่วงที่เราเครียดหรือช่วงที่เราแบบว่าว่างอยู่นะคะก็ลองเปิดทวิตดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเปิดแล้วก็ บางทีเราอยากจะแชร์ว่าเราไปไหนยังไงนะคะก็บอกได้ฉะนั้นอันนี้นี่ก็เป็นอะไรที่ ทันโลกทันเหตุการณ์แล้วก็ทั่วโลกสามารถที่จะทวิตกันได้เลยณวันนี้เนี่ยก็จะมีผู้ เล่น Twitter นะคะคือเดิมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยนิยมเพราะว่าคนจะเล่น Facebook นั่นเองเนี่ยตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นเลยมาจาก High Five เล่นไปเล่นมาเอ๊ะชักไม่สนุกละก็คือมันตามกระแสส่วนใหญ่คนก็จะแบบว่าอ่ะลองเล่นดูอ่ะมาเล่นพอ High Five มาเริ่มเบื่อก็มาเป็นเอ่อ Facebook นะคะพอ Facebook ก็เริ่มสนุกตอนนี้เริ่มทิ้ง Facebook แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเล่น Twitter แทนซึ่งรู้สึกชอบนะคะชอบตรงที่ว่ามันรวดเร็วทันใจแล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายๆก็ทวิตไปเราก็สามารถที่จะร่วมรู้เพื่อนฝูงแล้วคนที่เรารักกันชอบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น community สังคมอันหนึ่งซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีผู้ใช้ Twitter เนี่ยในทั่วโลกเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านคนก็ถือว่ามากเอาการก็เลยทำให้ทาง ผู้ที่จัดทำ Twitter เนี่ยเขาก็เริ่มละ เมื่อมีประชากรมีลูกค้าประชาชนเนี่ยมาใช้มากมาใช้บริการ Twitter มากเนี่ยเขาเริ่มละเริ่มที่จะทำธุรกิจเพราะว่าแต่ละเว็บไซต์แต่ละอีเมลเนี่ยทุกคนพอเห็นว่ามีคนใช้ Twitter เริ่มแล้วนะคะเริ่มแบ่งสัดส่วน ด้านขวามือเนี่ยนะคะให้เป็นชิ้นงานโฆษณาซึ่งระหว่างนี้เนี่ยก็กำลังสกรีนลูกค้าแต่ละแบรนด์เพื่อให้ดูมีคุณภาพ นั้นก็เห็นว่า อันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอันหนึ่งถือว่า โลกเรานี่หมุนเร็วฉะนั้นเรายังอยู่ในสังคมของ ไอ ที นะคะก็อยากจะให้ตามกันให้ทันไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะมีของใหม่ๆมาฝากกันค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องพักกันสักครู่แล้วค่ะพี่หนุ่ยแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวพาพี่หนุ่ยไปแวดวงไฮโซบ้าง
ครับอืม อืมดีเหมือนกันชอบ <laughs> ไปดูสิ
<laughs> เป็นอีกวงหนึ่งนะที่พี่หนุ่ยมีส่วนร่วม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในช่วง Happenings พักสักครู่ค่ะ
<laughs> ครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในความรับผิดชอบของส่วนราชการเนี่ยถูกน้ำท่วมประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแห่ง ประเมินค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ ห้าร้อยสี่สิบล้านบาท
ประเทศไทย คือบ้านหลังใหญ่ ไม่เคยขาดแคลนน้ำใจไมตรี
เป็นเร็วนี่เรา ครับผม ลูกชาย
ขอเพียงเราดูแลกันเหมือนญาติพี่น้อง
น้องๆระวังซ้ายด้วย
เราจะไปได้ไกลกว่าเดิม
ขนมใส่ไส้ลูกยายให้
ไทยพาณิชย์ไปด้วยกัน ไปได้ไกล
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher and Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกข่าวท่องเที่ยวกับ Travel News Network ที่นี่ที่เดียวเจาะข่าวเล่าความกับอวสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่